เดี๋ยวอ้าปาก
ใส่อ้าปากมันเป็นเกียร์
โอ้ยไม่ได้บันทึกกันเก่าก่อน
ถ่ายไว้ตั้งนั้นนะเพราะบันทึกเนี่ย
ต่อ
ใครครับ
เธอไง วายุได้ของเล่นใหม่วันนี้วายุจะมารีวิวอะไร
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนใครซื้อให้
เลขสาม
ซื้อมาจากที่ไหนครับ
ชื่อว่า ชื่อมาจากที่เป็นเลขสาว
เซเว่นไดโนเสาร์เหรอกี่บาทเนี่ยซื้อกี่บาท
เลขเก้าบาท
ฮะ
109 บาทอะไรเกือบ300
เกือบ300 บาทนะคะตอนแรกเห็นป้าย99 บาท พอไป
ยังทันทันทันโอ้
คิดตังค์ 279 บาท โอ้เป็นยังไง ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
เดี๋ยวดั้มก่อนดั้มก่อน
โอ้
เอางับขึ้นปึ๊บ
แล้วชอบไหม
เอาเดี๋ยวก่อนเปลี่ยนกันงับ ไอ้ตัวนี้เขาจะจิ้มฟันมันนะครับใครจิ้มผิดมันจะงับมือนะเอางับเจ๊งับเจ๊ งับเจ๊เอ้ย
มาถ่ายรูปก่อนนี่ถ่ายเป็นแบบถ่ายรูป
ถ่ายคู่กันเอายกมือโชว์หน่อยโชว์สเต็ปหน่อย ตัวใครตัวมันทีม กินชอบ
เล่นยังไงเนี่ยเอาเล่นกับตาเปลี่ยนกันกดดิลูกสลับกันกดให้ตากดด้วยอุ้ย
ให้ตากดด้วย อู้
น่าจะเจ็บนะด้านนี้ เจ็บไหม
มาเปลี่ยนกันป้าป้าที่ป้าป้าเอาให้ตาที่นี่
ตาไอตายุ
เฮ้ยโอ
โอ้ยหนีบอีกแล้วแพ้แบบนี้แพ้
้ แพ้มายุแพ้ โอ้ย ป้าป้า ฮึบ
เอาไม่หนีบเอา
โอ้กดเล่นแต่คนเดียวเฮ้ยวันนี้
โหแบบนี้เรียกว่าเล่นไม่เป็นนะคะทำไมไดโนเสาร์มันใหญ่แต่หัวอายุ เอาแม่แมวนมให้ยายหน่อย ยายไม่กินหรอก
เจ็บไหม เจ็บไหม กดให้มันงัดตาเจ็บไหม กดให้มันงัดตา
เล่นกับพี่มิน
เอาอย่างที่ได้
เอ้ย โอ้ยไล่หาเราต้องสลับกันกดทีละซี่สิลูก เดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวกันที่บ้านต่อ